สวัสดีครับ มื้อนี้มาติดตาเสียบตอองุ่นครับ เสียบใส่ตอองุ่นเก่าครับ อันนี้ก็ได้กิ่งพันธุ์มาแล้วครับ ตัดมาจากอีกสวนหนึ่งครับ ได้กิ่งมาก็มาตัดเอาตาองุ่นครับ ตัดเอาประมาณ 3 ข้อมือครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เอาตาบนครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ 2 ข้อมือหรือ 3 ข้อมือประมาณนี้นะครับ ได้มากะนี่นะครับ มาเฉือนออกครับ ให้รูปแบบนี้ ได้ก็ไว้ถ้าเสียบใส่ตอเก่าครับ ตรงตามันนี่ก็เอาไปจุ่มใส่ขี้ผึ้งครับ ขี้ผึ้งฮ้อนครับ จุ่มนี่นะครับ เพื่อที่สิไว้กันเชื้อราหรือกันมดครับ เพื่อมดมาตอม เอาละครับ จุ่มขี้ผึ้งแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้ครับ บ่ให้มันแห้งเกินไปครับ มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่แขกครับ นายจ้างจ้างมาเสียบตาองุ่นครับ ก็มาสอนมาเฮ็ดพร้อมครับ เรียนรู้ครับ นะครับ ตอนนี้ที่พ่อใหญ่แขกเพิ่นเสียบไว้ครับ แล้วก็ใช้มีดแหกกลางต้นครับ แหกแล้วก็ใช้เทปพันตามันไว้ครับ นี่นะครับ เทปพัน สิประมาณนี้นะครับ วิธีเสียบของพ่อใหญ่แขกครับ นี่ครับ ตอใดน้อยก็ใส่ตายอดเดียวครับ อันใดตอใหญ่ก็ใส่สองครับ กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสปานใดครับ นี่นะครับ ใส่เทปพัน สิประมาณนี้แหละครับ มากะทาขี้ผึ้งครับ ปิดปากแผลไว้ กันเชื้อรากับกันมดมาเจาะครับ นี่นะครับ สิประมาณนี้ ทาให้ครบทุกต้นครับ หลังจากที่ทาขี้ผึ้งแล้วก็เอาถุงกระดาษครับ มาครอบหัวมันไว้ บ่ให้แดดมันส่องหลายครับ มันร้อน เข้าหน้าร้อนครับ ครับ การติดตาก็ประมาณนี้แหละครับ เพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรกคือกันครับ สวัสดีครับ